สวัสดีครับพบผมนะครับรายการ RocKer Dark TV ฮะเรานี้นะฮะผมก็อยู่ประมาณตีเท่าไหร่วะ ท่านหนึ่งครับ ประมาณตีหนึ่งเลยนะครับ อืมไม่มีอะไรทำครับจะมาคำถามครับ
ตอบ
วะ
น้ำอะไรใช้แทนศพ
น้ำว่าว
น้ำจิ้ม
อ่าโอเคโอเคโอเค
ดินอะไรมีหลายชั้น
ดินเหนียว
ดินแดงแฟลต
<laughs> ตีก็ตีโอเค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 
ซูเปอร์แมนซื้อของที่ไหน
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ถูก
ตรงก่อน หนึ่งทีโอเค
มันอะไรไม่มีหัว
ฮะ
มันอะไรไม่คือวะ มันอะไรไม่มีหัว
มันไม่มีหรอกไอ้ทราย
ผิด
เออ
มันคือกอไก่
<laughs> โอเคโอเคโอเค ถ่ายต่อถ่ายต่อ
เขียนที่ไหนไม่สว่าง
ฮะ
เขียนที่ไหนไม่สว่าง
เทียนที่นู่นเนี่ย
เขียนไม่จุด
กวน <laughs> ให้เรามาดูผมครับปลูกออมสินนะฮะ <laughs> ปลูกออมสิน ยังไม่มีอะไรเลย <laughs> ปังครับปัง <laughs> ไม่มีเลยฮะ เขาเรียกว่าการเก็บออมเข้าสู่ยอดนะฮะ อ่า จากเยอะสุดแล้วฮะก็ว่าได้นะครับผม อ่าไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ นี่ฮะพาไปดูสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ไปเดี๋ยวแม่ไม่รู้ตัวได้ เด็
เรียกสไปเดอร์แมนครับ อ่าสไปเดอร์แมน
นี่คือสไปเดอร์แมนนะมีรู้ตัวได้
ครับ นี่คือ <laughs> สไปเดอร์แมนนะ นั่นนี่คือ
รู้ตูดมัน
รูทวันของสไปเดอร์แมนครับผมอ่ะ โอเค ถือไว้โอเคสไปเดอร์แมนทักทายกล้องหน่อยเลย
เอ๊ะสวัสดีครับ
ทักทายทักทาย ทักทาย
เอ๊
ฮัลโหลฮัลโหล
โล
โอเคนะครับโอ้ย ไปก่อน โอเคนะก็ขอจบรายการเท่านี้นะไม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บ
เจ็บ ไปเปิดครับ เจ็บครับ